เฮ็ดคือเป็นแนวนี่
บักอื้ออิหยังคือเป็นแนว
ฮะ
กันก็
เฮ็ดละก้อน เฮ็ดละครเฮ็ดหนัง
มีใบ
โอ้ มันกินได้บ่เอ่ย
ไปยังให้เบิด
อืม
เบิด
แม่นบ่ ข้อยคือบ่เคยกิน
เอาปันกันเด้อ เอาสิไปใส่คือหลายแท้เอามาอีกเอามาอีก เอาอีกกล่องเอาอีกกล่องเอาสองกล่องขนมมาแต่ไทยเด้อ เกี่ยวข้าววะ เอามันข้าวเด้อ ปันกันเด้อ เจ้าเจ้าเจ้า
ออกจากตลาดสารวันครับทุกคน มุ่งหน้าสู่ท่าปางทองครับ เห็นอยู่ข้างทางสามคนลุงแม็กวันเลยจอดเอาของให้เพื่อนแน่เพิ่นว่า นี่ละที่ว่าซื้อซอยเขาว่าหันนี่ละก็จะเอาให้เพื่อนละคือ หน่อไม้ ผักเนี่ยหมู่นี่ หน่อไม้บักพริกเอ้า หน่อไม้บักพริก เออ ผักเนี่ยหมู่นี่
50 5โต ตัวละ10
มาแม่
ครบหน้าก็ตัวใหญ่แท้
กบหน้าอาย
หน่อไม้
เอาให้ว่าเพิ่นไปแกง
บักพริก
ขอบใจขอบใจ
ฮะ ขนม
ทุอันทุเบากันลูก
ขายหยังล่ะนี่ขายกบ
ขายกบกับหลานหน่อย ขอบใจขอบใจเนาะ
ของเฮ็ดกิน
กบ
มันจะไทย
อยู่ข้างทางครับ
มีหมอต้นใหญ่
แบ่งปันเล็กๆน้อยๆครับ พอซื้อไปกับพอสิเอาไปใส่เนาะ
ยังเอาโอ้ยตัวใหญ่ไง
ไปครับเดินทางต่อทุกคน สวัสดีเช้านี้ที่ตลาดท่าปางทองครับ ตลาดเช้าครับอูเขาอูน้ำยามมื้อเช้าทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆครับ6 โมงเช้าเนาะเป็นตลาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวเลยทั้งปุ่น มาเป็นเทื่อที่ สี่เลยพี่น้อง ผมมาเทื่อที่สี่แล้ว เดี๋ยวพายางเบิงตลาดยามมื้อเช้าครับสำหรับการเดินทางมื้อนี้นํเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งตลาดเพิ่นจักหน่อยครับผม ตลาดเพิ่นก็สิเป็นของป่าครับนี่ อิหยังนี่
เฮ็ดบาท
เอาเฮ็ดคือเป็นแนวนี่
บักอื้ออิหยังคือเป็นแนว
ฮะ
กันก็
เฮ็ดละก้อน เฮ็ดละครเฮ็ดหนัง
มีใบ
โอ้ มันกินได้บ่เอ่ย
ไปยังให้เบิด
อืม
เบิด
แม่นบ่ ข้อยคือบ่เคยกิน <laughs> เฮ็ดละครแล้วว่ะ แล้วก็ต้นหอมครับกับหน่อไม้เนาะอาหารเพิ่น นี่อาหารผู้สาวหน่อย
ขายสอง
<laughs> สาวหน่อย ขายสองอีหยังล่ะ
เข่งกี่
เพิ่นขายปลาเค็งบ่ ปลาเข็ง กับปีกกับกบนี่บ่ปลาเข็งนี่บ่
เออสองถุงเห็นปะ
เอ้าสองถุง
เข่งขี่กา
เอ้า
จับเงินของขอบใจ นี่บ่เงินทอนนี่บ่
ได้ปลาเค็งพี่น้อง สองถุง
เอาอีกถุงเลยวะ
ยังบ่ตายอยู่
เออไว้เราไป
เอ้าเบิดล่ะเอาเบิดเลยบ่
นี่ฮะนี่บ่เบิดแล้วบ่ โดย
มา
ขอบใจพร้อม
เบิดเลย สี่ถุง
เหลือทอนมีบ่
ปลาเค็งหน่อย <laughs>
ติ๊บ
ผู้สาวหน่อย
ติ๊บ
ของปลาหลายหลายแล้วทุกคน ตลาดท่าปางทองนี่หลักๆจะเป็นของป่าครับปลาซิว
เสียงอ่ะ
ผักธรรมศาสตร์ ปลา
ไอ้น้องกล้วยเด้อนี่เด้อ
ปลาขอกปลาขาวปลาแดกครับ
น้องข้วยมาขาย
หลายยังนี่
ยังนี่ไม่เท่า
พักเดียวนี่ พักอันนั้นพักกะผ้า
น้องข่วยพี่น้อง
พักกับผ้า
เฮ็ดถุงต้มเรียบร้อย
กินได้เลยหรือไม่ได้เลย
ได้เลยได้เลยแกงกิน
พักกับผ้าก็มี บ่ค่อยมี
ผัก
บ้านเจ้าเคยเห็นบ่ปิ้งปลาซิวก็มีเด้
บ้านเฮาบ่มีเลยครับ บ่ปีบ่ซิวมีอยู่บ้าน
อ
ผักกะเพรา
นั่นละ
แกงเขียดนักข่าว
ผักกะเพราก็มี
ผักกับผ้าน้องข้วย
ซื้อเด้อ
บักทั่ว
ดอก
มักทั่ว
แหล่
แค
ปีเด้อมักทั่ว
เจียวผักกะมี
ผมครับ สุดไปเลยปลาทอด
เออแก้วก็มีเด้อ
เอาเงินขึ้นแม่ละอยู่
ปลาทอด ปลาอูปลาซิว
เขาเมาเขาไหม้วะเนี่ย
ข้าวเม่า
อันเท่าไรล่ะไม่เท่า 10,000 กีบเขาเมา
ข้าวเม่า 10,000ครับมัดน้อยๆ ก็ปะ
เขาจานก็มี
กบ กบน้อยเขียดน้อย โอ้ยาวแฮง ห่านแม่เฒ่านี่เนี่ยมาได้เพิ่นก็อยู่คือเก่าครับทุกคนนี่
เมาร่วมร้าน
มีเพิ่นขายเอียนขายน่องงัวมื้อนี่
มีเอาช่วย
เขียด
โชว์ที่ว่าร้านเก่า
ฮะ
บ่โชว์บ้าคนบ่โสด
ผัก
มาไว้เอาแล้วถ้าไม่บอกจะชัดบอก
<laughs>
มาไว้มาให้กำลังใจเด็ดตีจากชิบจากเช้าบ่หลายก็ได้
เบิดโสดเพิ่นว่าร้านเพิ่นครับทุกคน
ทักข้าวทอง
อืม
แม่น
สอบละ
10,000บ่
อะไรไหน
สี่
4,000
เออกันสี่เอาสี่
<laughs>
เอาเรียนเด้อทงหนึ่งเด้อบ่ให้เอาหลายเด้อซอยเด้อ
ถุงเท่าไรเอียน
ฮะ พวกหาชีพทางนั้นน่ะเด้หาชีพไป
เอาเพชรจังไหนเอียน
โอ้ยเอาไปยังปล่อยก็ได้บุญแต่ว่า
ปล่อยลงตม
เอาปล่อยลงต้มก็ได้แต่ว่าพวกมาหน้าได้เงินแล้วบาทนึง
เอียนไปปล่อยเพิ่นว่า
ได้เงินหัวหน้าแล้วบาทนึง
เอียน
เขียดมัน
ปล่อยเอียนลงตม
เขียดก็มี
นี่ว่าถุงละ50
แม่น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 
สักโตมันตายไว้แล้ววะ
บ่ตายรับประกันปล่อยเบิ่งเขาจะบ่ไล่ขุดโผล่แถวนี้
ถุง50,000
ปล่อยลงนี่นะ
แม่น แม่ปล่อยเบิ่งดูเขาจะบ่ไล่คนบ่ไล่ได้คนเมื่อยมาดิ
บัตร
ใช้ทงใช้ทง
ก็บ่ได้แล้วก็
บ่ตายตัว
บ่ตาย บ่ตาย
บ่ตาย
รับประกันด้วย
เชื่อ 100% หดพัด
<laughs> มาแม่ใส่มือ
50พักสองถุงล่ะ
เอาพักเครื่องพวกให้เพิ่น
เอา ให้กำลังใจ
ผักสองถุง
มานมานมานน้องเด้บ่บ่น้องบ่มานมานมาน
ได้หรอก
นี่น้อง
เดหนองงัว
ต้มนอกน้อง
บ่ยาก
หนองงัว
ต้ม3 นาทีที่จวด
ต้มแค่3 นาทีไม่เข้า
<laughs> ยังจะเป็นโซนขนมครับขนมกับเขาเนาะสองถุง20,000
โอ้ว่า เอาว่า
ผู้สาวขายครับ ขนมอึ่งบ่ที่เขากินบ่ โอ้ถอดมัน
ทอดมัน
นึกว่าขนมอึ่งเขากิน หานผู้สาวครับทุกคน คือคืนครับตลาดจำเช้าแนวนี้
ใส่ยังสลับ
จ้า
ซาลาเปาใส่หมู
5,000
โอ้ก่อนใหญ่แต่
9,000
มันง่ายมันใหญ่
ใส่ถุง
จ้าจ้า
ไม่ยิ้มดีจังเลย
ซาลาเปาฮ้อนๆครับผมยามเช้า
โอ้ยจะแสดงขาย
<laughs>
20,000
ประมาณ8 บาทป่ะ ประมาณ8 บาทเนาะ
กว่าเท่าไหร่ก็
กดแล้วค่ะ
5,000
ประมาณ7 บาท
8 บาท
7 บาทครึ่ง
7 บาท
7-8 บาท เฮ็ดเองบ่
สี่ก่อนครับ ตกประมาณก้อนละ7-8 บาทครับผม บรรยากาศครับพี่ของปีงครับทั้งพี่ ย่างไปหานได้ก็พอจะอัน
คือซอยแล้วบาท
มกปลาซิว
หมกปลาซิว10,000
หลายๆมีทุหาน
เอามามึงตัวไหนมันสิแซ่บปานไหนขี้ขมบ่อยู่นี่ปลาซิว
แซ่บ
หมกปลาซิวสมผักครับบักเขือ
แซ่บบ่แซ่บมาส่งได้
เอายังมาส่ง
คืน
เอาหมกไปแล้วมาส่ง
ตั้งผุด
มกปลาซิวนี่มาส่ง
ซื้อมุกก็ซื้ออยู่หันมาซื้อเขาอยู่พี่เด้อ ขายเขา
<laughs> หมกปลาซิวอยู่พุ่น
จ้า
ขายเขาเก่าหลานหน่อยมาบ่
ซื้อเขาอยู่พี่เพิ่นว่า
ร้านหน่อยไปโรงเรียน
โอ้
โรงเรียนสิไปกินหอดใส่
โอ้
เอาสองบ่เอาใส่สองเอามา
เอาซอง
จะขายสอง
เอาสองขายซองร้านละคนนึงได้ใส่คุกค่ำนี่
มา
รับประกันที่ว่ามันเสียบ่ให้ของ
เขาเด้แซ่บ
หาเพิ่นก็จะมีปลาพร้อมนะครับปลาคอ
เข้าบ่
ปลาดุกนากบพุ่น
ยกมือแม่
ห้อยๆอยู่พุ่น เอาเขาพร้อม
แต่นี่เราจะขายเขา
โอ้หานแม่เราขายเขาขายศีลเนี่ยเนาะ
มันต้องเข่าแล้วจุดเลย
หานแม่เราหานเก่าหานเดิมครับผม ไม่มันก็พอ
ของเขาก็ใหญ่พูด
ท่านนี้เป็นพวกเนื้อครับ พวกเนื้อพวก จีนเนาะ ตลาดย่างไปสุดเลยทั้งพุ่น ถ้าพุ่นจะเป็นของปีงครับเลยย่างกลับลงมาทาง เนี่ยก็ลงจะเป็นพักคือเก่าได้พายางบรรยากาศทางนี้มีสองฝั่งครับทุกคน
สองคนจะ
แม่
อย่าง
ตัวตึงตลาดครับ <laughs>
อีหยังมาลงตุงนางคือหลายเนี่ย
ก็ไปนำหัวไปนำเรา
ได้ลูกเจ็ดคนเนี่ยนี่
เพิ่นสิขายผักครับ
สามคนน่ะ
หลายอย่างหานเพิ่นขายปลาพร้อมพุ่นเสียงหัวเรา
ขอบใจขอบใจ
มาซื้อซอย
อะไรอย่างเนาะ เป็นยัง
กล้วยกล้วยยังไงกล้วย
อะไรเนาะตอนนี้สิหมาพัน
5,000อันนี้ขมิ้นขึ้นบ่
โดย
ขมิ้นโอ้คืองามแต่
ขึ้น สูงกว่านี้ก็ได้บ่
ได้ได้บ่เป็นหยัง
<laughs> เสียงหัว
เอาซื้อกล้วยซอยนี่ดีงามๆนี่
เออ เมื่อยเตี้ย
โดยโดยโดย
ใส่ถุงใส่ถุง
<laughs>
เอาขนมให้หลานหน่อยเนี่ยบัด
เอาบ่
เอานี่ลูก ผมเด้อ ไอ้ตะผู้ชาย
โดยอันนี้ร้านจ้ะ
นะ
ได้ผู้หญิงอยู่บ่หรือได้แต่ผู้ชาย
ซ้าย
สวยครับ โอ้ย
เฮ็ดจังได๋คือได้แต่ผู้ชายสามคน
มาหัว จีครับเขาจี้เขาปิ้งหวานเพิ่นเฮ็ดดีเด้ เสียบใส่ไม้อย่างดีครับ
เจ้า
เป็นไม้ไม้ละจักบาทก็ไม้ละ 4,000 ไม้ละ 4,000ครับประมาณ
ไม่
6-7 บาทประมาณนะครับบ่เกิน7 บาท เสียบใส่ไม้อย่างดี
เอาอย่างละ10ไม้ก็ได้ดูบ่ได้มีแค่นี้
จักไม้10ไม้บ่ครับ
ต้น
10ไม้
มีท่าปลาแหลกครับ
10ไม้ แบบนี้ของเพิ่นจะเป็นแบบ
มีบอกเลขว่า
มีพริกแบบปรุงแล้วครับใส่ปลาแดกถ้าปลาแดกก็แบบธรรมดาเนาะแบบท่าไข่ธรรมดาเนาะ เป็นใจใหม่อย่างดีครับผม ตลาดสุดละทางนี้ ใส่ปลาบู ปลาบูในถุงนี่บ่โอ้ปลาบู
สารปลาบู
ปลาบูเท่าไหร่เอาบ่
อาศัยอยู่ในถุง
10,000บ่เนี่ย
เอาไปปล่อยบ้าน เอานี่
10,000ปลาบู ยังนี่แม่
5,000 กีบ
ปลาแดกบ่
ปลาเต่า
ปลาตะฮะ
ปลาเต่าใส่แจ่ว
โอ้ปลาเต่าใส่แจ่วเป็นปันครับ
50 บาท โอ้ยขอบใจหลาย
<laughs> เสียมาแล้วก็แจกพี่น้องผลไม้ผลไม้ แมทเพิ่น มาแม่มาเอามาเอา
เอาเพชรเลือกว่าเพชร
นั่นละ
ว่าเพชร
แจกเพื่อกัน
ฝากแม่นะมาฝากแม่นะ แม่
ยายมาพอหาผู้เฒ่าอีกหานหนึงครับทุกคนเป็นขายผักเยี่ยงนี่
เสียงปากว่าวคือทางไหนนอ
กบ
ว่าน่าจะเป็นแถวนี้
บักพริก
ไทยสวรรค์
กบบักพริกผักยังบ่แน่หลาย
บักเห็ดนะพริก
10,000บ่
แล้วก็เมื่อวานซื้อซอย2 ถุง
<laughs> ประมวลจะใส่ซองถุง
แล้วก็เมาไว้นะบัตร
ข้าวเมาบ่
เกี่ยวเข่าแล้วบ่
ปั๊บ
เกี่ยวแล้ว
ปั๊บ
แช่น้ำอยู่อยาวาเด้
สองถุงบ่
2 ถุงแช่แท้ ข้าวเมา หน้าลายบ่
หลายเก่าครับทุกคน
ไล่ก็ไล่
เต็มมือให้เก่า
แล้วนี่จะปูอยู่เนาะ
บักอื้อบ่
เท่าไหร่
มา
10,000บ่เอาทอดให้ได้ ของแม่10ของเจ้า10 20
บักอื้อกำลัง10,000บ่ โอ้
45
ขายถึกเลยครับ
3 4 12
แล้วก็แม่นบ่
มีเลขนำได้เว้ยเดี๋ยวเว้ย
ว่า
เต็มรถคือเก่าครับทุกคน เต็มเลยพี่ของกินข้างล่างนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าครับเสื้อผ้ามือสองเนาะที่ว่าพี่ลุงแม็กฝากมาแล้วก็เป็นรองเท้าครับผม หลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อครับทุกคนสำหรับตลาดท่าปางทองก็สิประมาณนี้ครับนี่บรรยากาศรอบนอกตลาด ยังเป็นร้านค้าสมัยเก่าอยู่ก็มี ไปครับเดินทางต่อครับจะได้กับฝากติดตามไม่เป็นคนนี้ไปไสครับผมเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมื้อนี้ให้เบิ่งครับผม
เอาปันกันเด้อ เอาสิไปใส่ขึ้นหลายแท้เอาไปอีกเอาไปอีก เอาอีกกล่องเอาอีกกล่องเอาสองกล่องขนมมาตาไทยเด้อ เกี่ยวข้าววะ เอามันข้าวเด้อ ปันกันเด้อ เจ้าเจ้าเจ้า
ออกจากตลาดท่าปางทองครับทุกคนขี่มาประมาณ50โล ฮอดตลาดตุ่มลานครับเป็นตลาดที่ว่า หลักๆที่เป็นขายเสื้อผ้าเนาะ หลักๆเลยล่ะของขายกะบ่ปานใดครับแต่ว่าก็แวะเพราะว่าได้มาฮอดเนาะเป็นทางผ่านพอดีครับ มีเสื้อผ้าเลยหลักๆแล้วก็เกิบ นี่ หายแล้วทั้งพุ่น
อันนี้ใหญ่หนีล่ะ
นี่ เครื่องจักสานกะเล็กน้อยครับ
ฮะ
หวดโอ้ขอบหนาแฮง
ใหญ่ 60
หลายแฮงเสื้อผ้าอยู่นี่ ตลาดตุ่มลานครับผมพุ่น โซนนี้เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาใหม่ มาเทื่อที่แล้วมันยังบ่มี โซนทางนี้ โซนสาเฮ็ดใหม่ ย่างมาโซนด้านในครับทุกคนหม้องนี้จะเป็นตลาดแนวสุด ที่ว่ามาท่าเที่ยวก่อนๆเนาะก็เที่ยวนี้เข้ามาออกล่ะ มาออกย้ายไปอยู่ฝั่งนี่ ยาวสุดพุ่นครับที่ว่าถ่ายตอนย่างเข้ามาเนาะ โอ้ตลาดเพิ่นคักเฮ็ดใหม่คักอีหลีครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งจักหน่อย นี่ครับทุกคน หม้องเฮ็ดใหม่ โซน เสื้อผ้าดีดี ยาวเลย <laughs> ทั้งฝนก็สิ บ่มีอิหยังครับคือเก่าทั้งฝน ขายพวกครกพวกของใช้เนาะทั้งฝน ประมาณนี้ครับตลาดตุ่มลาน
หน่อย
แม่นน้อยๆบ่ใหญ่ จ้าก็สิจื้อๆแหน่อู้สำรวจยางคักเลยเบิดยางคักเลย ฮะ ไปเนาะ ไปครับทุกคนเดินทางต่อครับสำหรับมื้อนี้ จุดหมายปลายทางคือ ตะโอยครับผม ออกจากตลาดตุ่มลานมาน้อยหนึ่งครับทุกคน ทางข้างทางก็สิขาย ของปิ้งเนาะนี่ ไส้กรอก ปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งปลาครับไข่ตอกไข่ต้มขนม ร้านผู้สาวน้อย
ซื้อยังไม่ขายซื้อยัง ปิง
ปิง
เจ้าจักปีละ
แม่ค้าชื่อปิงนะครับทุกคน
ผู้งามเลย
ข้างทางเลย
มีผู้บ่าวแล้วบ่
ทางเข้าตุ่มลาน
โอ
ทาง้เข้าตลาดตุ่มลานครับผม
ยบ่ทันมีผู้บ่าวเด้อ มาเที่ยวได้เพื่อนตุ่มลาน
มีสองฝั่งทางฝั่งพุ้นจะเป็นเสื้อผ้า
กับข้าวกับน้ำหลายเลยครับ
ฝั่งนี้จะเป็นกับข้าว
บาดแบกเอาน้ำเด้อ
จักแพ็ค แพ็คหนึ่งบ่
บ่ หาอัน
ห้าขวด ขนมก็มีครับร้านเพิ่น
ขนมแพ็คอะไรเลยตา
ผู้สาวสองสาวนี่ เออ
มันน้อยอยู่ที่กัน15บ่
ขนม
ขนมอยู่รถเท่ากัน
แม่นั่งอยู่ ของปิ้ง ต้มไข่ ไข่ลูกบ่นี่ ไข่ลูก
ไข่ลูกไข่เข่าไข่ลูก
ของปิ้งครับทุกคน บรรยากาศข้างทาง มุ่งหน้าสู่ตะโอยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ